สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบมาพอกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะมื้อนี้แอดก็เดินทางมาวัดกุดแฮนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ แอดก็จะมาพาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ในวัดกุดแฮในมื้อนี้เนาะค่ะผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาทำบุญนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันมาฆบูชาเนาะค่ะเป็นวันสำคัญของ พระพุทธศาสนานะคะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้แอดเลี้ยวเห็นอาจารย์ชัยยานะคะ แอดจะพาไปถามแนวทางตัวเลขในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมค่ะ ว่าอาจารย์ชัยยาเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดมาแบ่งปันนะคะ มาไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
งวดที่ผ่านมาบ่เห็นค่ะ
เอา
อ่าฮะ
<laughs>
ไอ้งวดงวดงวดตอนนั้นเจ็ดสามศูนย์สามนะถูกบ่ค่ะ ที่ให้มาเจ็ดกับสามเนาะค่ะเนาะ งวด
ได้ได้มาตลอดเด้
ได้มาตลอด งวดที่งวดงวดผ่านน่ะ บ่ได้โทรหา เนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ตามต่อแต่ว่า อาจารย์ชัยยาเนาะ
แม่น
อ่า เพิ่นกะถูกมาทุกงวดเนาะค่ะท่านผู้ชมแอดก็เคยได้ลงคลิปให้เบิ่งคลิปหนึ่งที่เราได้มาหลักสามกับหลักเจ็ดเนาะค่ะ
เออ
และงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้แอดได้มาพอเราอยู่วัดกุดแฮเป็นโชคดีแล้วนะคะท่านผู้ชมแอดจะมาถามแนวทางจากอาจารย์ชัยยานะคะ ว่าเพิ่นได้ตัวเลขตัวใดมาแบ่งปันในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่จะถึงนี้เนาะค่ะ
โอ้ลงทุนหลายแล้วตัวนี้
เอาฟันนี่เด้อ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับอาจารย์ชัยยาลงทุนไปแล้วเด้อนะครับผม
ห้าแปดสามแปด
ห้าแปดสามแปด
นี่นะคะ ห้าแปดสามแปด
ถูกครับผมห้าแปดสามแปด ก็ได้มาใส่กับอาจารย์ตัวนี้ครับผมเป็นเลขความฝันขึ้นมาเป็นเลขคำนวณครับ
บ่เป็นเลขครูบาอาจารย์ตลอด
เลขครูบาอาจารย์อืม
แม่น แล้วก็มาเอาหลักร้อยนำปู่
เอาหลักร้อยน้ำปู
แม่น
ปูใดค่ะ
ปู่ชีปะขาวเพราะว่าเลขเรามันบ่มีหลักร้อย
ปูชีพขาว
ครับ
เลขสิมาแค่หลักหน่วยกับหลักสิบอย่างเดียว
อ๋อ เลขของอาจารย์ชัยยานี่ขันมาจะมีหลักสิบกับหลักหน่วย
แม่น
ส่วนหลักร้อยอาจารย์ชัยยาจะมาเอาน้ำปูชีพขาว
แม่น ต้องให้ปู่ชีปะขาวฟันธงให้
ค่ะ
แม่น
และงวดนี้พอได้ตัวใดค่ะ ได้ตัวใดเป็นเลข
ที่ที่ให้เบิ่ง
ห้าแปดแปดสามเลยบ่ค่ะ
แม่น
เป็นเลขวิ่งนะบ่ค่ะหรือว่า
เลข เลข เลขวิ่งน่ะแปดกับห้า
เลขวิ่งแปดกับห้า
แม่น
แต่จับคู่ให้ห้าแปดกับแปดสามกะกลับเอาเนาะค่ะแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่น คือตามปกติมันสิลงตัวหนึ่ง
ค่ะ
บางเทื่อมันสิโฮมกันข้างเทิง แล้วบางเทื่อมันสิอยู่ตัวเดียวข้างเทิง
ค่ะ
ตามปกติ
และ ไอ้จับคู่ให้เน้นๆจะมีแค่สองคู่เนี่ยบ่ค่ะ
แม่นสองตัวนี้
แล้วตอนนี้หลักร้อยใดยังคะ
หลักร้อยคือตัวนี้เลยที่มาถามปู่อะคือตัวนี้เลย
ตัวใดจ้า
ตัวที่ทายไปว่างหันน่ะ
โอ้ยคือเริ่มจำได้บ่ค่ะ
อ่ะบ่ได้เมืองเอาไหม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 ท่านผู้ชมเอาไหมนะครับนี่คืออาจารย์ชัยยานะครับเด้อท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับ
ถูกทุกงวดนะคะท่านผู้ชม
ถูกทุกงวดนะครับผมนะครับ
เพราะว่าก็มี เอฟ ซี บอกว่าตามอาจารย์ชัยยาหาแน่กับบ่ได้ตามอีหลีนะคะ
นี่
นี่ครับแคปแคปหน่อยจอแปดห้าแปดห้า
อ๋อหลักร้อยนี่เลย
หลักร้อยคือตัวนี้
โอ้เราได้หลักสี่
หลักร้อยคือตัวนี้เลย อันนี้เป๊ะเลยแมันมาค่ะ
แม่น แม่น
นี่ค่ะ อาจารย์เฉลยให้แล้วนะคะสี่แปดห้านะคะ
หลักร้อยคือสี่เด้อสี่แปดห้านะครับท่านผู้ชมนะครับผมสี่แปดห้า
สามตัวสี่แปดห้าเลยค่ะ
แม่น
ชัดเจนเลย
หกประตูได้เลยนะคะท่านผู้ชม
ประตู
นี่เด้อค่ะ
เพราะว่า
ถ้าเลขวิ่ง
เพราะว่าถ้าวิ่งก็คือวิ่งสองตัวนี้บ่ผิดหวัง ถ้าวิ่งคือวิ่งสองตัวนี้บ่ผิดหวัง
แปดแปดห้า
แปดกับห้า
แม่น
วิ่งแปดวิ่งห้า
แม่น
ไม่ผิดหวังได้ทั้งบนล่าง
บ่ผิดหวัง แม่น
นี่นะคะ
แต่ว่าถามปู่ปู่ว่าตัวนี้มันลง
ตัวไหนลงค่ะ
มาได้แม่เด้อมาบูชาธูปเทียนดอกไม้กราบไหว้ปู่เฮา
มือดึงออกมา ดึงดึง
เดี๋ยวนะ
เออ แหล่เพิ่นก็จบไปแล้ว เอาไปเชื่องเอาเออ ผู้เพิ่นที่ก่อนเพิ่นก็ว่าว่าเพิ่นไปพักแล้วเพิ่นไปธุระเออ
นะครับอาจารย์ชัยยาเด้อท่านผู้ชมนะครับ ดูตอนนี้เลยนะครับผม
มีเงินมีเวลาว่างเพิ่นก็สิมาว่าซั่นเออ
เอาอยู่ไสน้อบัดนี้
รอแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อเอาปากกาก็ได้เขียนให้แน่ค่ะอู้นี่ล่ะยังอยากได้แบบชัด
โอ้ยสาธุเสียงหาเนาะ
ๆเนาะเขียนมันค่อยสิเห็นชัดเนาะค่ะ
ผู้บ่าวนั่งรอถ่ายอยู่เบิดมือเบิดเว้น
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่คืออาจารย์ชัยยานะครับผมนะครับเขามาหลายงวดแล้วบ่ครับอาจารย์ครับตามสถิติของอาจารย์ที่มีโศกมา
เข้าเบิดปี
เมื่อปี
แม่น
โอ้อาจารย์ชัยยา
อันนี้แอดเห็นแล้วแอดเสื้อแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิไปตามเพิ่นได้อยู่ไสนะคะ
มีมีมีสามารถอธิบายหมองที่ติดต่อได้บ่ครับผม
<laughs> เพิ่นมีเบอร์อยู่เดะล่ะเพิ่นมี
เออเป็นแบบง่ายไม่ยากแต่ว่าหลายเลย
อ๋อ
เขาขอ
เออ
อ๋อ
เบอร์อยู่เดะล่ะ
ที่เหี่ยวเหี่ยวผมออกก็ถึงเลย
แม่นๆค่ะมันบ่ลืมโทรเดี๋ยวบัดนี้
เออ
เฮ้
คันโทรไปรับแหน่เด้อค่ะ
เป็นไม่ใบนะเออแต่นี่แต่นั่งเหี่ยวเนาะครับว่า
นี่นะคะ
เออเกี่ยวอะไรเอ้ยมันอยู่ในตาผมวางสิครับ เออ
อ๋อนี่ค่ะอาจารย์ชัยยาเขียนให้
เห็นสิรถออกไปคนออกมากัน ก็กล้าโดดแล้วคนมาถวายครูเลยเนาะ
ชัดๆแล้วนะคะ วิ่ง เขียนวิ่งให้หน่อยค่ะ
แต่นี้จะดอกไม้อ้อมตูตรงไหน เออ เดี๋ยวก็ฟอกหม้อไว้เราคง
นี่ค่ะท่านผู้ชม
วิ่งแปดห้าสี่แปดห้า
จะได้ น้ำก็จะใส่ห้างตัวกระขาดแก้
ห้าแปด แปดสาม
เออ ก็เดินไปว่าโอ้ย
แปดสามนี่ได้มาแต่ใส่อาจารย์ครับขึ้นได้
น้ำมาไหลเลยพอแต่ว่า
มาถามปู่
มาถามปู
เออห้องน้ำห้องเดียวนี่ก็ได้
แม่นเพราะว่าเลขเข้ามาสองตัวนี้แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เออเป็นไปได้กรรมการ
ที่แรกคิดว่าตัวนี้สิลง
ครับ
เอารถมาโดดเปลี่ยนด้านทางตัว
บัดนี้ถามปู่ ถามปู่ปู่ว่ามันมันบ่มันบ่มา
นี่เลยครับ
ครับ
พอให้ไปท่านมันเปลี่ยนมันหล่นออกมา
มันละมาตัวนี้เบิดบัดนี้
เออ
โอ
เอารถมาโดด้แน่
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
อืม
เป็นเพียงแนวทางเนาะตามสถิติของอาจารย์นี่เดินดี
แม่น
เออมาจากที่ดอก
ตลอดทั้งปีเลยป่ะครับ
แม่นเบิดปี
เมื่อปี
เงี้ยพอเสียงนี่ก็ได้ดอกเพื่อจุดเตียงนะ
ถ้าซื้อเลขติดเลขวิ่งนี่ ที่อาจารย์ให้มานี่บ่มีพลาด
บ่มีพลาด
หย่อนด้าน
ค่ะท่าน
บ่
ทั้งหลัง
ผู้ชม
มีพลาดวิ่งนี่บ่มีพลาด
มันเต็ม พอติดด้านอำเภอก็ได้แล้วมันเริ่มออกมา
พลาดยากพลาดยาก นี่นะครับเด้อพี่น้องเมืองแปดร้อยคนตอนนี้นะครับผมเมืองเอาเด้อครับพี่น้องอาจารย์ชัยยานะครับผมนี่คืออาจารย์ชัยยานะครับสูตรตำรับเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
เออ สุดท้ายได้พัฒการ เออผู้ใดมีเบอร์โทรเพื่อเปลี่ยนเนี่ย
นะครับผมไม่เคยพลาดนะครับผมตามสถิติว่าเขาตัวหนึ่งกับเขาตัวหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นจะเป่าเรื่องอะไรอยู่
แม่น
ครับ
แต่แล้วถ้าคุณเห็นก็คือ
ส่วนอาจารย์นี่สิเน้นที่สุดก็คือสูตรเลขวิ่งเหมือนปะครับผมหรือจะไดครับ
คิดจะไม่ออกก็คือให้
มันมัน
คำนวณ
ใช้ท่านคุณละ
จะมาจั่งซี้แต่ว่าเราต้องถามครูบาอาจารย์
เออ ให้มันเสร็จ เรื่องดีกัน
อ๋อครับ
เออ
เพราะว่าอาจารย์ชัยยากับจะ
ส่วน
พอท่านในห้องกับปู
มีครูบาอาจารย์อีก
แม่น
ห้องกับยท่านนี่
เนาะค่ะ
แม่น
เออห้าตัวกินกับมาหาเพิ่น
นี่นะคะ
ครับ
สี่แปดห้าห้าแปด
ก็ไปแค่หน้าได้มาเด้อตามต่อไปค่า
อันนี้เป็นล่างเหรอค่ะ
เออ
หรือว่าได้ทั้งบนทั้งล่างแปดสามสามแปด
เพียงใดดีห้องแต่ละหุ่นกับปูห้องละ
ก็ปิด
ถามปู่ปู่ว่ามันตกลงหั้นนะ
เออ
ตกลงก็ต้องเป็นล่างนะคะ
ตกลง
ถ้ามันออกตัวนี้นะถ้าออกตัวนี้นะ
ท่านลูกไปนอกไปหน้าแต่ว่าเพิ่น
ออกในวงเวียนนี่นะ
เออจะได้ดีนะจ๊ะ
เจ๊งเจ้ามือ
โอ้ ปูเอ้ยว่าแต่
จริงเลยดิ
เจ๊
เราเกิดเป็นหลักมาแล้วก็
ดังคักบอกค่ะ
โอ้ยเขาออกตัวนี้นั่น
ดีมาก จะถึงจะท่าน
อ๋อ
บริเวณแม่นเบิดเลยนี่
น้ำแต่อย่างปู
โอ
ถ้าออกบ้
เออ
เลข
ริเวณนี่เนี่ยไม่ต้อง
ดี
ดัง
ห่วง
ติดต่างนี้ติดมาซอย
แสดงว่า
ไม่เหลือ
เออ
คุณพ่อเราว่า
เจ๊ง แถวนครพนมเมืองนี่
เออตั้งแต่ไปแก่
เออ
แม่นอ่านหรอบ่นี่
แล้วกันกับ
เออโอ้ยเบิดแล้วเบิดแล้วบ่มีเขามาถามหา
เอ้ยจะให้จะโตดอกก็ต้อง
บ่บ่
โอ้ค่ะท่าน
จะฆ่าหลายๆแบบ
มีหมองแล้ว
ผู้ชมผู้ใดหาได้ก็หาเบิ่งเด้
โตเมีย ลามเชื่อ
ผมอยู่นครพนม
อค่ะ
นั่นแหละ
เนาะอยู่แถวนครพนมผมอยู่กันเลย
เออ
โอ้อยู่ทางนครพนม
ครับ
เป็น
ก็เต็มกะอัน
ครับคำ
สีหัก
แล้วเนาะค่ะ
พ่อคำทาสนี่แหละครับโอ้ยไม่ต้อง
เฮ็ด ปากหน้ามา
ค่ะ
มาถามถึงเรื่องนี้นะ
กับเต็มสูงสิ
อ๋อ ขอบคุณอาจารย์ชัยยามากๆนะ
เฮ็ดเกียบตามแต่ละท่านเลย
ครับขอบคุณ
ครับผมอาจารย์
คะ
ครับ
เออ
ครับ
เฮงๆรวยๆดังๆเด้อ
นี่แหละ
ค่ะสาธุ
มาแล้ว
สาธุ
เดี๋ยวจะโทรหาเด้อค่ะ
ครับ
ถามอาจารย์ก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นมารุ่นนะสันค่ะเพิ่นจะ
มาจุดเทียนในเด้อ
สวัสดีครับ
เพิ่น
เอาไม่เอาไม่สิ
เอาใหม่เอาใหม่เนาะ
ไม่อาจารย์
อาจารย์
รบกวนยังไงนะอาจารย์
ที่มาถวาย
เป็นเรื่องแล้วมันจะลอยไป
ไม่ใช่ค่ะ
คนละคนใช่ไหม
ท้าย
ใช่ค่ะ อันนี้อาจารย์ชัยยาค่ะ
ญาติโยมมา
อ๋ออาจารย์ชายาเนาะ
กินมาท่านมันเกิดจะเกิดตา
สูตรต้นตำรับเลย ไม่เคยพลาดทุกงวด
มันจะเริ่มวัดเกิดแห่ห้อง
นี่เหรอ
เออ
ใช่ค่ะ
แม่น
แต่มันเหยียดดีซะ
ไม่เคยพลาดนะคะ
ยังมันเต่าหนูระวังมันหนาว
ตามได้ครับ
ระวังมันเดือดตามเดือดตู้
อันนี้เป็นสูตรของอาจารย์ชายาใช่ไหมครับ
เออ
แม่นครับ
ที่ทำขึ้นมา
แม่น
แม่นปะครับ
เป็นเลขเป็นเลขบ่แม่นเลขสูตรเป็นเลขครูบาอาจารย์
เอาโต๊ะกันเลิกงานเราจะเก็บไปคนนั่งเด้อ
เป็นเลขว่าแม่นเลขสูตร
แม่นเป็นเลขครูบาอาจารย์ที่เพิ่นให้มา
ครับเด้อ เออ เราเนี่ยมันเต่ามันต้องเพื่อนตากยาก
เป็นเลขวิ่งเนาะ
เออ
แม่นอันนี้สิเป็นเลขวิ่ง
ตั้งยาอยู่เป็นทาเด้อ
เลขวิ่งนะครับ
เออ
วิ่งนี่ถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดมักวิ่งนี่รับประกันว่าได้เงินล้านเปอร์เซ็นต์
พวกราคาต้องเอาไปแล้วครับขอบคุณมาก
ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะถ้า
แม่น
ตั้งไว้เฮ็ด
ใครชอบวิ่ง
ในเรื่องเท่ากับจะได้ไปนั่ง
วิ่งแปดกับห้าเนาะในงวดนี้
เออใช่กันต่อ
สี่แปดห้ากับห้าแปด แล้วก็แปดห้าอาจารย์อะไรครับเนี่ยอชัยภูมิ
อชยา
อชัยยา
มันก็แก่เมื่อใจเว้นเราไม่อยู่ไม่ให้
อชัยอชัยภูมิ
ต้องบอกว่าอชัยย
แต่แม่นเลย
อาจารย์
เออ
า
มีมีมีเฟซมีอย่างบ่ครับของอาจารย์
ไม่อยู่ในคนเดี๋ยวเพราะว่าอยู่นี่หมดที่อยู่
<laughs> เฟซมันมันสิเป็นส่วนตัวโพด
เออ
เป็นส่วนตัวบ่ครับ
นั่นนะแม่น
บ่บ่ได้เปิดกลุ่ม
แม่น
รถมัน
เนาะอาจารย์เนาะ
บ่
ก็ติดจอดท่านอกรถมันเอา
เพราะว่าเฟซเราบางเทื่อเราติดต่องานติดต่อหยังจั่งซี้นะ
เออมันเกิดแล้วคือคือเราคน
อ๋อค่ะ
เออ
เพราะว่าเรารับราชการ
เออลาดจอดรถ
อ๋อค่ะแต่ว่าคันสิโทรถามแนวทาง
คนก็ติดจอดเปิดนาที แต่ก็รอ
เลขวิ่งเลขหยังนิดๆหน่อยๆแป๊บนึงก็ได้
แต่รักษาการอยู่ข้าง
ได้
อยู่แม่นบ่ค่ะ
นอก เออไม่ให้
ได้
อ๋อ
สองมือ
ค่ะท่านผู้ชมบ่ต้องห่วงนะคะวันนี้แอดจะตามให้เด้อค่ะขอโทษหลายๆงวดที่ผ่านมาบ่ได้ตามนะคะ
เออ แต่ซอยมันกันเอา เออถ้าไม่ไปรถได้อย่างมาถวายเพิ่น
แม่นงวดว่างหั้นให้เขียนเก้าสามลาง
ถ้าไปแล่นแต่มาได้อยู่
บอกค่ะโอ้เสียดาย
นี่เด้
เออ
ผู้นี่เด้
เสียดาย
เออเอาเพิ่นได้ห้องก็ออกไป
พลาดนะคะ งวดนั้นเนาะ
เออ
เออ
อาจารย์มาให้สามกับเจ็ดเนาะค่ะ
ญาติมาก็ญาติคุณโยมก็มา
อืม
งวดที่มันออกสามศูนย์เจ็ด
จะเที่ยวอยู่ในที่ห้องเนี่ย
เออ
เนาะค่ะบ่พลาดอีหลีนะคะถ้าไปซื้อเลขวิ่งของอาจารย์ชัยยานะคะ
เออ ร้านค้ากับท่านในห้องน้ำเพิ่น
งวดที่ผ่านมาอาจารย์เขียนให้ตัวใดก็ค่ะ
เพิ่นเสียออกไม่ได้ออกไปเองเท่านั้นเพิ่นคุยกันไหม
ศูนย์สองสามกับเก้าสาม
การเป็นลูกค้ากันอยู่
ศูนย์สองสามกับเก้าสามโอ
เออ
เต็มเต็มเลยเล้
แม่น
ยพลาดนะคะพลาดบ่ว่า
ยล่ะ
เมื่อที่อาจารย์ชัยยามาแอดมินกับบริมานะคะ มันก็เลยเมื่อนี้เห็นเลยฝ่าแลนลัดเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> ตาไว้ค่ะเมื่อนี้แอดมินตาไว้ <laughs> แต่แนวทางจากอาจารย์ชัยยาก็ถือว่าได้โชคแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม นี่กะขอขอบคุณอาจารย์ชัยยาหลาย ๆเด้อค่ะที่มาแบ่งปันในเมื่อันี้ค่ะ
ครับ ครับคร บขอบคุณครับ ขออนุญาตครับเด้อบัดนี้
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะโทรไปถามแนวทางนะคะอาจารย์
ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮงๆรวยๆ
สาธุค่ะสาธุ
ดังๆ
นะสาธุค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากอาจารย์ชัยยานะคะ เพิ่นบอกว่าวิ่งแปดหาบอมีผาดนะคะบอผาดนะคะ รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะท่านผู้ชม ส่วน เพิ่นก็ให้มาสามตัวแล้วนะคะสี่แปดห้า ห้าแปดนะคะ เพิ่นว่า แปดสามนี่ปูให้ตกลงมาเพิ่นก็ คิดว่าหนักแปดสามลางล่ะค่ะท่านผู้ชม อันนี้แอดก็นำมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกายาวาให้กันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณา เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ